ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณโรงเรียนเคหะประชาสามัคคีนะคะ คือหลวงปู่ก้อนเราแล้วก็พระพรหม หลวงหลวงปู่โง่น รวมทั้ง วิญญาณของท่านท้าวสุรนารีที่พวกเราเคารพนับถือนะคะ ได้โปรดมาอำนวยอวยพรให้อาจารย์สาวนิชโพนอกภรรยาของท่านผอ.สามารถโพนอกนะคะ ไปทำธุรกิจอะไรก็ตาม ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้เงินนี้งอกเงยขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณนะคะ
ให้ให้ให้
นะ
ให้บุญบารมีพ่อแม่ด้วย พ่อแม่อาจารย์ตาวนิชให้ส่งเสริมลูกสาวด้วย ว่าท้า
จ้ะจ้ะขอให้ ความกตัญญูที่เอ็มมีต่อพ่อแม่ ส่งผล ให้เอ็มนะคะมีความสุขความเจริญ ทั้งด้านครอบครัวแล้วก็ด้านหน้าที่การงานทุกอย่างนะคะ
และความเข้าใจสามีดากับว่า ว่าท้า
ขอให้เข้าใจว่าความเป็นลูกผู้ชายบางครั้งก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นพ่อบ้าน แล้วก็ทำหน้าที่ของสามีทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำแล้วก็ทำหน้าที่ของ อะไรล่ะหัวหน้าครอบครัวที่ดี บางครั้งเราก็ต้องมีความหนักแน่น มีความอดทน แล้วก็ต้อง หลับตาบอดซะบ้างค่ะหูหนวกซะบ้าง แล้วชีวิตเราก็ชีวิตครอบครัวเรานะคะจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะค่ะ พอ.